โอเคค่ะ เจอกันที่ อี พี สอง นะคะ อยากไปต่างประเทศแต่ว่ามีทุนน้อยจะไปประเทศไหนดี ฟังทางนี้เลยนะคะ หนึ่งค่ะ ไต้หวันเป็นทางเลือกแรกๆเลยสำหรับคนที่มีทุนน้อย เนื่องจากว่างานก่อสร้างนะคะ ทุกประเภทของไต้หวัน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไม่จำเป็นต้องมีเงินสดนะคะ มีบางส่วนสามารถเดินทางได้เลย ทั้งโรงงานอุตสาหกรรม และก็งานก่อสร้างของไต้หวัน มีทุนน้อยสามารถเดินทางได้ และที่สำคัญไม่ต้องสอบไม่ต้องเรียนไม่ต้องใช้วุฒิ มีรอยสักไปได้นะคะ สอง สิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นงานโรงแรมและงานคาสิโนถูกกฎหมาย อันนี้นะคะไม่ต้องเรียนภาษา และที่สำคัญก็คือว่าไม่ต้องใช้วุฒิด้วย แต่เน้นคนที่สื่อสารภาษาอังกฤษคล่องนะคะ ภาษาอังกฤษต้องคล่องและมีใจรักงานบริการ ค่าเดินทางถูกมากนะคะ อันดับต่อมานะคะ จะเป็นประเทศเกาหลี ตอนนี้ที่กำลังฮอตฮิตกันเลยนะคะ คือประเทศเกาหลี วีซ่า อี เจ็ด หรือ อี เซเว่น นะคะ ตำแหน่งช่างเชื่อมฟักคอ ต้องเป็นคนที่มีความสามารถในด้านการเชื่อมฟักคอ และที่สำคัญต้องมีการ์ดเฮด และอย่าลืมนะคะว่าเกาหลีคุณสมบัติต่างๆนะคะ ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัด เพราะฉะนั้นสอบถามกันมาได้นะคะ และสุดท้ายเลยนะคะสำหรับประเทศที่เราจัดส่งเลยก็คือประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ ข้อดีก็คือว่าไม่ต้องใช้วุฒิเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ญี่ปุ่นนะคะต้องเรียนภาษาหลังจากที่สัมภาษณ์ผ่าน แต่สัมภาษณ์ง่ายมากนะคะ เป็นภาษาไทยมีล่ามแปลให้ ถ้าสัมภาษณ์ผ่านต้องเรียนภาษาสามเดือน และเดินทางหลังจากนั้นนะคะ ที่พักที่เราจัดให้ตอนที่มาเรียนฟรีนะคะ และราคาอาจจะสูงขึ้นมานิดนึงแต่รับรองว่าคุ้มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถ้ามีทุนน้อยนะคะ เลือกตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เป้แจ้งไปเมื่อสักครู่ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในการทำคลิปหน้านะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี สาม ค่ะ บ๊ายบายค่ะ